หมวดแปด การฝากเงินธนาคาร การฝากเงินธนาคารให้ปฏิบัติดังนี้ เงินงบประมาณ ให้เปิดบัญชีเงินฝากไว้กับธนาคารที่เป็นรัฐวิสาหกิจ หรือธนาคารอื่นที่กระทรวงการคลังกำหนด ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องฝากธนาคารอื่น ให้เสนอกรมการเงินกลาโหม พิจารณาดำเนินการเพื่อขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลัง เงินนอกงบประมาณให้เปิดบัญชีเงินฝากดังนี้ เงินนอกงบประมาณประเภทที่หนึ่ง ให้เปิดบัญชีเงินฝากไว้กับธนาคารที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ธนาคารทหารไทย หรือธนาคารอื่นตามที่กระทรวงการคลังกำหนด เงินนอกงบประมาณประเภทที่สอง ให้เปิดบัญชีเงินฝากไว้กับธนาคารที่เป็นรัฐวิสาหกิจหรือธนาคารพาณิชย์ การฝากเงิน ให้เปิดบัญชีเงินฝากในนามของส่วนราชการนั้น และการสั่งจ่ายเงินต้องมีผู้ลงลายมือชื่อสั่งจ่ายในเช็คร่วมกันสองคนดังนี้ หนึ่ง ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงิน ร่วมกับหัวหน้านายทหารการเงิน หรือผู้ช่วยหัวหน้านายทหารการเงิน หรือนายทหารบัญชี หรือผู้ช่วยนายทหารบัญชี หรือเจ้าหน้าที่การเงินแล้วแต่กรณี สอง ข้าราชการทหารชั้นสัญญาบัตรที่ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงินแต่งตั้ง ให้ลงลายมือชื่อสั่งจ่ายในเช็คแทนตน ร่วมกับหัวหน้านายทหารการเงิน หรือผู้ช่วยหัวหน้านายทหารการเงิน หรือนายทหารบัญชี หรือผู้ช่วยนายทหารบัญชี หรือเจ้าหน้าที่การเงินแล้วแต่กรณี การเขียนเช็คสั่งจ่ายเงินจากบัญชีเงินฝากธนาคารของส่วนราชการให้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิรับเงินในกรณีซื้อทรัพย์สิน จ้างทำของ หรือเช่าทรัพย์สิน ให้ออกเช็คสั่งจ่ายในนามเจ้าหนี้ หรือผู้มีสิทธิรับเงิน โดยขีดคำว่าหรือผู้ถือออกและขีดคร่อมด้วย สอง การจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิรับเงินนอกจากกรณีตาม หนึ่ง ให้ออกเช็คสั่งจ่ายในนามของเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิรับเงิน โดยขีดคำว่าหรือผู้ถือออกและจะขีดคร่อมหรือไม่ก็ได้ สาม การสั่งจ่ายเงินเพื่อขอรับเงินสดมาจ่าย ให้ออกเช็คสั่งจ่ายในนามของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบของส่วนราชการนั้น และขีดคำว่า หรือผู้ถือออก ห้ามออกเช็คสั่งจ่ายเงินสด สี่ การจ่ายเงินให้แก่ส่วนราชการ ให้ออกเช็คสั่งจ่ายในนามของส่วนราชการ ขีดคำว่าหรือผู้ถือออกและขีดคร่อมด้วย ห้า การจ่ายเงินให้แก่ผู้รับเงินที่ส่วนราชการมอบหมาย ให้ออกเช็คสั่งจ่ายในนามของผู้รับเงินที่ส่วนราชการมอบหมาย ขีดคำว่าหรือผู้ถือออก และจะขีดคร่อมหรือไม่ก็ได้ ห้ามลงลายมือชื่อสั่งจ่ายในเช็คไว้ล่วงหน้า โดยยังมิได้มีการเขียนหรือพิมพ์ ชื่อผู้รับเงิน วันที่ที่ออกเช็ค และจำนวนเงินที่สั่งจ่าย การเขียนหรือพิมพ์จำนวนเงินในเช็คที่เป็นตัวเลขและตัวอักษร ให้เขียนหรือพิมพ์ให้ชิดเส้น และชิดคำว่า บาท หรือชิดเส้นหน้าจำนวนเงิน ทั้งตัวเลขและตัวอักษร โดยไม่มีช่องว่างที่จะเขียนหรือพิมพ์จำนวนเงินเพิ่มเติมได้ และให้ขีดเส้นตรงหลังชื่อสกุล ชื่อบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนจนชิดคำว่าหรือผู้ถือ โดยมิให้มีการเขียนหรือพิมพ์ชื่อบุคคลอื่นเพิ่มเติมได้ เช็คฉบับที่ได้มีการลงลายมือชื่อสั่งจ่ายแล้ว แต่ไม่ประสงค์จะใช้ ห้ามทำลาย หากได้ฉีกออกจากเล่มแล้ว ก็ให้นำมากลัดติดไว้กับต้นขั้ว และให้หมายเหตุด้วยหมึกแดงว่าไม่ใช้เพราะเหตุใด โดยให้ผู้ลงลายมือชื่อในเช็คลงลายมือชื่อกำกับไว้ด้วย ในกรณีเช็คฉบับ ที่ไม่ประสงค์จะใช้นั้น ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงิน หรือผู้ที่ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงินแต่งตั้งให้ลงลายมือชื่อแทนยังมิได้ลงลายมือชื่อ ให้ปฏิบัติตาม ความในวรรคหนึ่ง และให้หัวหน้านายทหารการเงินหรือผู้ช่วยหัวหน้านายทหารการเงิน หรือนายทหารบัญชีหรือผู้ช่วยนายทหารบัญชี หรือเจ้าหน้าที่การเงินลงลายมือชื่อกำกับแต่ผู้เดียว สมุดเช็ค สมุดฝากเงินธนาคารหรือใบฝากเงินธนาคาร ที่ยังไม่ได้ใช้และที่ใช้แล้วให้เก็บรักษาไว้ในที่มั่นคงและปลอดภัย โดยให้อยู่ในความรับผิดชอบของหัวหน้านายทหารการเงินหรือเจ้าหน้าที่การเงินแล้วแต่กรณี หมวดเก้า การป้องกันอันตรายในการไปรับหรือจ่ายเงิน การไปรับหรือจ่ายเงินนอกบริเวณสำนักงานการเงิน และเงินที่จะไปรับหรือจ่ายเป็นเงินสดและหรือเช็คที่มิได้ขีดคร่อมมีจำนวนเงินเกินกว่า ห้าหมื่น บาทขึ้นไป ให้หัวหน้านายทหารการเงินหรือเจ้าหน้าที่การเงินรายงานเป็นลายลักษณ์อักษรแสดงวันเดือนปีเวลาจำนวนเงินสถานที่รับจ่าย ยื่นต่อผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงิน และให้ผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงินจัดให้มีผู้ป้องกันอันตรายอย่างน้อยหนึ่งคน พร้อมอาวุธปืนและกระสุนหากจำเป็นก็ให้จัด เจ้าหน้าที่ร่วมไปเพื่อป้องกันด้วย ทั้งนี้ ต้องส่งคำสั่งแต่งตั้งพร้อมกับรายงานดังกล่าวข้างต้น ให้ผู้ป้องกันอันตรายรับทราบล่วงหน้าตามสมควร ผู้ป้องกันอันตรายต้องนำอาวุธปืน และกระสุนติดตัวไป พร้อมที่จะปฏิบัติราชการได้ ส่วนเจ้าหน้าที่คนอื่นจะให้นำอาวุธปืนและกระสุน หรืออาวุธอื่นไปด้วยก็ได้ โดยให้อยู่ในดุลพินิจของผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงิน การไปรับหรือจ่ายเงินนอกบริเวณสำนักงานการเงิน และเงินที่จะไปรับหรือจ่ายเป็นเงินสด และหรือเช็คที่มิได้ขีดคร่อม ซึ่งมีจำนวนเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป แต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ให้หัวหน้านายทหารการเงินหรือเจ้าหน้าที่การเงินรายงานเป็นลายลักษณ์อักษร แสดงวัน เดือน ปี เวลา จำนวนเงิน สถานที่รับจ่าย ยื่นต่อผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงิน เพื่อโปรดทราบโดยไม่ต้องจัดให้มีผู้ป้องกันอันตราย หมวด สิบ เงินทดรองราชการ เงินทดรองราชการเป็นเงินนอกงบประมาณประเภทที่หนึ่งที่เบิกจากคลัง หรือจากส่วนราชการที่เบิกจากคลัง เพื่อใช้จ่ายทดรองราชการสำหรับส่วนราชการนั้น หรือหรือเพื่อแบ่งสรรให้แก่ส่วนราชการในสังกัดที่มีความจำเป็นต้องมีเงินไว้ใช้จ่ายทดลองราชการ ให้หัวหน้านายทหารการเงินหรือเจ้าหน้าที่การเงินแล้วแต่กรณี เป็นผู้เบิกเงินทดลองราชการ การเบิกให้ใช้ฎีกาเบิกเงินตามแบบที่กระทรวงกลาโหมกำหนด การเบิก การจ่าย และการเก็บรักษาเงินทดลองราชการ ให้เป็นไปตามระเบียบเงินทดลองราชการที่กระทรวงการคลังกำหนด หรือที่กระทรวงกลาโหมกำหนดโดยได้รับความตกลงจากกระทรวงการคลัง